เอาละครับ เรามาต่อกันเลย กับ X X ชอก X ชอก เอาปืนไหนมารอบนี้ ปืนมันโคตรน้อยอ่ะ <laughs> ปืนก็ไม่มีใช้แล้ว มาปืนนี้แล้วกัน เอาด่าน วิหารอาดัม จะเล่นได้หรือไม่ <sighs> เล่นแต่เช้าเลยนะครับนะ เล่นแต่เช้าเลย ไม่รู้ว่าจะมีคนเล่นไหม น่าจะมีแต่บอทนะ บอทนะจะเล่นแทน เอา อ๋อ เข้านานไปหน่อย โอ้โห บอทหรือเปล่าวะ มีบอทเยอะเลยแน่เลยอะ ปืนแม่งก็คล้ายกันด้วย <coughs> ตกใจหมด นึกว่ากูเป็น ไม่ได้เป็นนี่หว่า เฮ้ย กูฆ่า กูฆ่า อุ้ย มันโดดลงไปตายหมดนะไอ้พวกนี้ เฮ้ย อะไรอะไร เฮ้ย ฟาโล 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 ฟาโลไปไหนแล้ววะ มันใกล้ตายแล้วนะเมื่อกี้นี้ มันใกล้ตายแล้ว และแม่งก็หายหัว เหลือกูคนเดียว เอาปืนมา เอาปืนมา นั่นแหละครับ บุงบุงมา ปืนบุงบุง อะไร ใครจับ ตายหาหมด แรงมากครับปืนนี้ ปืนแม่งโคตรแรงเลย บุ๋งบุ๋ง ตายหาหมด กูที่หนึ่งแล้ว ที่หนึ่งแล้วใช่ไหม ที่หนึ่งอย่างไว หมดก๊อก ไปเติมใหม่ไปเติมใหม่ กองฮีโร่แม่งอยู่โคตรไกลอ่ะ กองฮีโร่อยู่ไกลไปก็ไปไม่ได้เว้ย เฮ้ย อาร์ พี จี อาร์ พี จี สวย เอาปืน อาร์ พี จี ยัดหน้าเลย ไม่มีอะไรตามมานะ ไม่มี ไม่มี มานี่ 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 เออเฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร โอ้ย โดน โดน โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ ขยับไม่ได้ เอา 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 อะไรวะ โอ้ พระเจ้า <laughs> ซื่อบื้ออีกแล้ว ตายอย่างหมาเมื่อกี้เนี่ย ตายอย่างโง่เลย เอ้ย ฟันใน ฟันใน ฟันในสวยดีจ้ะวะ มันเป็นก็เอาปืนมาได้วะ อ้าว ไม่มี ไม่มี ปลอดภัยแน่นอน เฮ้ย หลัง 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 เอา วิ่งเข้าไปหามันทำไม โอ้โห ตายหมด ตายอย่างเร็วเลย เฮ้ย ปืน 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 เอาปืนใหม่หน่อย เอาปืนใหม่ ปืนเราไม่โอเค ปืนเรามันห่วยแตกอะ เอา ไม่ใช่ปืน ไอ้เวรเอ้ย เฮ้ย แต่ว่าได้ระเบิดมาแทนว่ะ ระเบิดมัมมี่เหรอ เอามาลองใช้ดูหน่อยดิ ปาไป ก็ไปเป็นหาอะไร ไปยังไงวะ อยากได้กล่องฮีโร่อะ กล่องฮีโร่แม่งเกิดใกล้ๆเหี้ย เกอิชามา โอ้โห ดอกละสี่ร้อยเอาดิ อย่างแรงอะ เออ เฮ้ย โดนจับ โดนจับ โอ้ ตาย กล่องฮีโร่แม่งอยู่ไกลยังวะ กล่องฮีโร่แม่งอยู่ห่างไปกิโลอ่ะ เวนเอ้ย ไม่เกิดตรงนี้เลย ไอ้กล่องฮีโร่เวน เอา เอา เดินเข้ามาหากูทำไม หูย ไอ้นี่เป็น ตายหนึ่ง ตายไปหนึ่ง อุ้ยเหี้ย โอ้ยสัตว์ เล่นอย่างนี้เลย เล่นอย่างนี้เลยนะครับ ตกใจหมดแม่งไอเวน อยู่ดีๆก็พุ่งมา กล่องฮีโร่ไปไหนวะกูอยากได้กล่องฮีโร่ไอ้สัตว์ เอ้าไอเทมมัมมี่ละเอ้ยนั่นไงนั่นไง กล่องฮีโร่นี่ไปเลย เซบาดือ ชอกา อีโนอุโนอุมดาไปเร็วไปเร็วไอสัตว์ไอ้มดแดงมาจากไหน อุ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วสเวฟพันนี่ไง อุ้ยเฮียโดนจับโดนจับ เข้ามาดีเข้ามาดี เอามันไม่กล้าเข้ามาไอ้เฮีย เออ โอเคมันกล้าเข้าแล้ว มันกล้าเข้าแล้ว อันแน่ เข้ามาแล้วออกไป มาดิครับมาดิมาดิ <laughs> มาหน่อยมาหน่อย เฮ้ยไปไหนกันหมดวะ และแม่งก็อยู่ที่เดิม อุ้ยเฮียหลอกกูมึงหลอกกูนี่ไง มึงหลอกใครเอเวนมึงหลอกใคร มึงกล้าหลอกกูเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเฮียมันอยู่ใน มันอยู่ทั้งมันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ มันเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่วะไอเวน กูจะรู้ไหมเนี่ย มันตบไม่ทะลุอ่ะ เฮ้ยกูโดนตบ แน่เป็นไงล่ะกูรอดกูรอด อะไรวะ ดาบดาบดาบ เฮ้ยเสือ คนใช่ไหม ไอ้ลายเสือ คนแน่นอน คนล้านเปอร์เซ็นต์ อยากเล่นกับคนคนมานานแล้ว กว่าแม่งจะมาให้กู เอาไอ้หมอนี่ เป็นปุ๊บแล้วเปิดอันติใส่กูเลยนะ แม่งมาแต่เป็นแล้วเปิดอันติใส่กูเลย อันติก็อย่างแรงด้วย เอาไปได้หมดวะ เฮ้ยไอ้มิไอ้ใหญ่มันจะตายไอ้ใหญ่มันจะตายเออเอามันตายหน่อย ถ้ามึงจะตายก็ตายเลย ปืนใหม่ปืนใหม่ เอาปืนใหม่มาให้กู เอาปืนใหม่ก่อน เติมกระสุนบรรจุเรียบร้อยเฮ้ยเฮียทำไมมันมาวะ โอ้ยมาหาเฮียเลยล่ะ โอ้ยเฮียมันมาเยอะ มาเยอะ เอาทำไมไม่เดินทำไมไม่เดิน ทำไมไม่เดินวะ เดินไม่ได้เหรอ เฮียเมื่อกี้นี้แม่ง มันเดินไม่ได้ บั๊กแดก กูกดเดินไม่ได้สัตว์แม่งโคตรเฮียเลย เอ้ามันมาแห่มาทำไมเยอะแยะวะ กูจะไปเอาปืนนะไม่ใช่อะไรอะถอยก่อนดิถอยก่อนดิ ถอยมันลงไปก่อนดิ เอ้ากูโดนจับอีก จับกูตั้งไกลเนี่ยแม่งโดดใส่อย่างนี้เลย ไอ้ควาย ขยันเฮี้ยๆ เอ้าไอเทมมัมมี่หาอะไรวะ ไอเวน ไอเทมมัมมี่อีกแล้วเอ้า เข้าท่อเข้าท่อเข้าท่อ <laughs> เข้ามาทำหาอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหหวาดเสียว เอ้ย เฮ้ยมันเข้ามาได้ แย่แล้วสิ เฮ้ยเฮียมัน โอ้โห เหมือนจะเข้าแต่ก็ไม่เข้า อุ้ยเฮีย กูรอด รอดปลอดภัย เอาโอ้ยเวรนี่ มามาเปลี่ยนที่หน่อยแล้วกันนะ เอาแล้วกูก็เป็น กูเป็นผีไอ้เวรเอ้ยอะไรวะ ไอ้บ้านี่ ก็ยัง ก็ยังอุตส่าห์เป็นผีได้นะ โอ้ไอ้เวรเอ้ยอนาคิน เอาตบก็ไม่โดนอีก เอา เอาเออ ไอ้เวร สวัสดีวัยรุ่น นี่ ทำอะไรเอ่ยทำอะไรเอ่ย ทำอะไรเอ่ยวัยรุ่น ตาย จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ <laughs> บินใส่อย่างนี้เลย มัน มันน่าจะเป็นคนละมั้งเนี่ย เป็นคนชัวร์เลย เป็นคนเล่นน่ะ <laughs> บินใส่มันก็งงแดกเลย ที่หนึ่งอยู่แล้ว ที่หนึ่งอยู่แล้ว ยิงปืนตั้งเยอะอะ ยิงบุ้งบุ้งใส่ผีตั้งเยอะ มันต้องที่หนึ่งอยู่แล้ว โอเค พอแค่นี้ละมั้งนะ เวลอัพด้วยนะ ปืนอะ ปืน ปืนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้ว
ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ